ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องที่มันเหี้ยเลยนะฮะ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องนั้นเลยนะฮะพูดถึงเรื่องเอาว่าเราเอาตลกเราเอาตลกขึ้นมา เป็นเอาไม่ใช่ตลกฮะเอากุยขึ้นมาเป็นผู้บริหารประเทศนะ คือการไอ้กิริยาสอบภาษา เนี่ยมันชัดเจนเลยครับเนี่ยสอบภาษาประยุทธ์เป็นยังไงนะ กิริยามันสอบภาษาไหม ก็ชัดเจนฮะไม่ต้องไปคิดอะไรกันมากผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยผมพยายามทำใจให้สบายหลายคนบอกไอ้หนุ่มเครียดไหมวะ ไอ้เรื่องเครียดครับตอแหลกันไหมล่ะครับเครียดฮะ เครียดจริงๆเพราะเราอยาก ชนะ เพราะที่เรามาสู้ทั้งหมดเนี่ยสู้เพื่อแผ่นดินไทยนะฮะ สู้เพื่อประเทศไทยจะได้ไม่ต้องไปอยู่ใต้ตีนเผด็จการ แต่คนดีศรีอยุธยาเนี่ยนะครับไม่มีวันหมดหรอก หรือคนในประเทศสยามของเราเนี่ยนะครับไม่ใช่ประเทศสิ้นคนดีอย่างน้อยที่สุดก็มีกระบวนการภาคประชาชนนะครับคนเสื้อแดงเนี่ยก็เป็นคนดี ที่กล้าเสียสละเพื่อชาติ ที่กล้าออกมาพูดไม่หดหัวอยู่ในกระดอง ก็ยังมีฮะนี่ก็ยังประเทศไทยยังโชคดีที่มีประชาชนตั้งขนาดนี้ครับเกือบครึ่งค่อนประเทศ ที่มองถึงการพัฒนาประเทศนะฮะ แต่จะมีไอ้กกปสหรือไอ้ดาราหน้าส้นตีนทั้งหลายเนี่ยนะฮะ จะออกมาแสดงความโง่ความควายของตัวเองบ้างก็ช่างหัวแม่งนะฮะเพราะมันมีไม่กี่คน นับหัวได้มันไม่ได้มีอิทธิพลต่อชีวิตคนหรอกครับ มันจะทำยังไงก็เรื่องของมันแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจเราไง ใจเราที่เราเป็นเราเนี่ย คือกูจะมุ่งมั่นไปสู่จุดหมายของกู กูจะไม่แวะข้างทางกูจะโค่นมึงอะ ผมก็เดินทางตรง กูไม่อ้อมแม่งละ ซัดกับแม่งเลยแต่มันเป็นวิธีซัดของผมในรูปแบบของผม มันหนักกว่านะฮะ เพราะไอ้นะครับคนที่อยู่บนหอคอยสูงสุดเนี่ย วันนี้เนี่ยมันไม่มีแล้ว มันจบไปแล้วครับประยุทธ์จันทร์โอชานี่ก็คือแม่งแทบลากเลือดชั่วโมงนี้ ไหนจะมีปัญหาสภาวะเตรียมรองรับ นะครับงานที่มันเกิดขึ้น นะครับงานจัดงานจะกล้าแถลงข่าวไหมจะกล้าอะไรไหมอันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาก็โดนแล้วจะไปยังไงประยุทธ์จันทร์โอชา หลังก็พิงไม่ได้อ้างก็อ้างไม่ได้แล้วฮะชั่วโมงนี้ ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งถ้าไอ้เปรมเอาออกมาทั้งหมดว่าประยุทธ์จันทร์โอชาปลอมแปลงพระราชโองการโปรดเกล้า ปลอมแปลงพระราชโองการโปรดเกล้า ในขณะที่ ในหลวง ทรงประชวร หรืออย่างหนึ่งอย่างใด ไม่สามารถโปรดเกล้าได้ใครรับผิดชอบ ประยุทธ์จันทร์โอชายังไงก็โดนส่วนของ เปรมทำอย่างนี้อยู่แล้วฮะเดี๋ยวมันมีการหักหลังกันอยู่แล้วครับประยุทธ์จันทร์โอชานี่เขาจะสอยก่อน มันเป็นอะไรที่สอยง่ายที่สุดครับคือประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ยากเลย ยิ่งจะเอาน้องชายตัวเองเนี่ยนะครับปรีชาจันทร์โอชาเนี่ยมาจ่อเป็นผบ.ทบ.คนต่อไปด้วยแล้วโอ้โหมันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ไอ้ในกองทัพก็พูดง่ายๆสร้างก่อวอร์ดสร้างกระแสกันแล้วครับชั่วโมงนี้ ว่าข้ามหัวกัน ไม่ยอมถึงก็ตั้งบนลุมกันคุยกันในสนามกอล์ฟเรียบร้อยแล้วนะฮะ ที่ไม่พอใจประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะเอาน้องชายตัวเองขึ้นมาเป็นนะครับผู้บัญชาการทหารบก สองคนพี่น้องก็ไปพูดกันอย่างภูมิใจว่าสองคนคนหนึ่งได้เป็นนายกคนหนึ่งได้เป็นผู้บัญชาการทหารบกควบคุมประเทศนี้ได้นั่นครับเป็นขนาดนั้น ประยุทธ์จันทร์โอชานี่ถูกนะครับไอ้พวกสภ.เนี่ยนะครับที่เข้าไปเฉลี่ยเนี่ยบอกว่าเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นสมเด็จเลย เป็นสมเด็จเลยนะฮะ คณะท่านไปแล้วนะ หรือว่าจะนะครับเป็นน้องๆล่ะฮะที่เขาเรียกกันนี่คือไอ้พวกเฉลียนะฮะ และไอ้คนที่ฟังอยู่เขาก็มาเล่าให้ดูความขำฮะคือสองพี่น้องพูดกันว่าสองพี่น้องเนี่ย ตระกูลจันโอชาเนี่ยควบคุมประเทศนี้ได้แล้วยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศนี้เป็นเกียรติยศของนะครับตระกูลนะครับจันโอชาอย่างมาก โอ้โหขนาดนั้นนะครับเขาคุยกันสองพี่น้อง แล้วทุกคนต้องอยู่ใต้ตีนเขาหมดนะถ้าน้องขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกก็ควบคุมทุกอย่างได้หมดควบคุมทหารทุกคนให้อยู่ในกำมือทั้งหมด พี่ชายก็ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารประเทศ ตระกูลจันโอชายิ่งใหญ่ มากมายมหาศาลมีเกียรติยศนะครับกอบกู้ศักดิ์ศรีบ้าครอบครัวตัวเองขึ้นมาอย่างพูด เรียกง่ายๆว่าไม่มีใครสามารถทำได้เป็นความภาคภูมิใจของประยุทธ์จันทร์โอชาที่คุยกับน้องชายตัวเอง คุยกับคนในครอบครัวตอนนี้ก็สรรเสริญกันเลย ประยุทธ์จันทร์โอชาดั่งเทวดาเลยนะ ในตระกูลเขาในครอบครัวเขาณขณะนี้ นั่นคืออะไรครับสภ.คิดการใหญ่กันขนาดนี้นะฮะ ทีนี้ไอ้ทหารเนี่ยนะครับที่เขาถูกข้ามหัวไปเนี่ยเขาก็บอกมึงกวนตีนนะไอ้เวร มึงเล่นกันอย่างนี้นะ แล้วกูจะยอมมึงทำไมฮะเพราะทุกคนเสียผลประโยชน์หมด อุตส่าห์ตายเต้ามาแทบตายเสือกไม่ได้เป็นผบ.ทบ.อย่างเงี้ย อุตส่าห์ตายเต้ามานะครับจ่อคิวแล้วกูจะได้เป็นแล้วกูไม่ได้เป็นฮะ โอ้เขาคง happy กับปรีชาจันทร์โอชาอย่างมากมั้งฮะเขาคงโอ้เคารพ ปรีชาจันทร์โอชาอย่างมากเลยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ปรีชาจันทร์โอชาและประยุทธ์จันทร์โอชามันจะถูกสอยอยู่แล้วครับจากคนในกองทัพเองแหละเพราะเขาไม่ยอม ทุกคนก็อยากดันคนของตัวเองขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกหมดละ จัดการประยุทธ์จันทร์โอชาคนเดียวน้องชายก็ไม่มีปัญหาเลยครับกระจอกมากเอาว่าอย่างนั้นเถอะ นี่คือสิ่งที่เขา คุยกัน สิ่งที่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปคุยกันที่สนามกอล์ฟ ไปตีกอล์ฟกันแล้วก็ไปบ่นพึมพำเรื่องนี้ คุยกันสองคนนะครับแคดดี้เขาก็นะแคดดี้เขาถือกระเป๋าไปข้างๆเขาก็ได้ยินเอาง่ายๆอย่างนี้แล้วกันว่าคุยอะไรกันบ้าง คนเหล่านี้ก็ไปประมาทเนี่ย เขาก็เอาข่าวมาบอก เราก็รู้เลยอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นนะฮะ การที่ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ จะเถลิงอำนาจอย่างนี้เนี่ย มันเป็นการสร้างศัตรูหลายด้านหนึ่งด้านหนึ่งคือในกองทัพเดียวกันเอง ก็คือพวกเดียวกันเองก็เสือกไปข้ามหัวเขา แล้วก็ จะนะครับเอาญาติตัวเองขึ้นมาก็คือน้องตัวเองขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการอันนี้ก็เกิดปัญหา แล้วก็ไปย้ายคนนู้นย้ายคนนี้นะครับซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยเขาก็มีลูกน้องมีพรรคพวก คนเราเมื่อไม่ได้ผลประโยชน์มันก็ต้องซัดกันนะขนาดพี่น้องยังฆ่ากันเองเลยฮะนับภาษาอะไรกับแค่เพื่อนกัน แล้วก็เป็นทหารด้วยกันไม่มีปัญหาไม่มีประโยชน์ ผมบอกได้เลยครับว่าวันนี้เนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชากลัวที่สุดก็คือในกองทัพนั่นแหละครับจะนะครับตลบหลังประยุทธ์จันทร์โอชาอย่าลืมว่าเปรมรออยู่นะ สุรยุทธ์จุลานนท์ก็รออยู่นะ รอยุยงส่งเสริมคนในกองทัพรอสนับสนุนคนในกองทัพ ประยุทธ์จันทร์โอชาก็โดดเดี่ยว ถามว่าผบ.ทอ.กับผบ.ทร.เขาจะมาอะไรกับประยุทธ์ไหมเขาไม่สนอยู่แล้วฮะกูได้ผลประโยชน์ตามที่กูต้องการจบ หนังหน้าไฟคือประยุทธ์จันทร์โอชาและตระกูลจันทร์โอชารับหน้าเสือไปเต็มๆคนอื่นไม่เจ็บ เห็นไหมฮะสนธิบุญยรัตกลินคนที่ร่วมกับสนธิบุญยรัตกลินมีตั้งหลายคนฮะประวิตรก็ร่วมหลายๆคนก็ร่วมแต่ว่าสนธิบางซวยอยู่คนเดียว ประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน ทีนี้ถามว่าประยุทธ์จันทร์โอชาบอกกูวางแผนไว้หมดแล้วไม่แน่เสมอไปครับ อย่าคิดว่าสิ่งที่ตัวเองตกลงเอาไว้ แล้วก็เหยียบเรือสามแคมเอาไว้เนี่ยสามแคมนะครับไม่ใช่แค่สองแคมนะฮะ คุณคิดว่าเขาไม่คุยกันเหรอ คุณคิดว่าเขาไม่ปรึกษาหารือกันเหรอฮะ คุณคิดว่าเขาจะถือซื่อรับปากคุณแล้วกูจะไม่คุยกับใครกูจะไม่คุยอันนี้แม่งเชื่อมกันหมดแล้วฮะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายอามาตย์ หรือคนที่อยู่ข้างหลังอามาตย์เขาก็คุยกันหมดนะฮะเขาเชื่อมถึงกันหมดเขาเจรจาฮะเพราะเขาไม่ยอมมึงอยู่แล้วฮะ ประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะอยู่ในสถานะที่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวโดดเดี่ยวฮะ โดดเดี่ยวแน่นอนฮะแล้วก็จะมีนะครับการแซะกัน วันนี้เนี่ยสงครามนะครับคลื่นใต้น้ำเนี่ยแม่งอุตลุดเลย ที่อยู่ใต้น้ำที่เรายังมองไม่เห็นเนี่ยแม่งแบบสุดยอดฮะซัดกันแบบชนิดต้นโนเนียครับใส่กันไปใส่กันมาอยู่ขนาดนี้ดูว่าที่ใครจะเปิด ปฐมแรกที่มันกำลังเดินเนี่ยคือชั้นปฐมเนี่ยมันเดินออกมาแล้วมันก้าวเริ่มความแตกแยกความ ล้าวอยู่ภายในมันเกิดขึ้นแล้วแล้วทุกยุคทุกสมัยอำมาตย์แม่งจะเป็นอย่างนี้กันหมด เผด็จการแม่งจะทะเลาะกันเอง แล้วในสุดท้ายก็จะเกิด นะครับก็จะเกิดปัญหาเรื่องนี้ฮะ เหมือนยุคของนะครับ พลเอกเผ่าศรียานนท์ นะครับ ที่ทะเลาะกัน แล้วก็มีปัญหากันกับภายในครับก็คือสฤษดิ์ธนรัตน์ นะครับกลุ่มนี้ก็มีปัญหาทะเลาะกันก็เหยียบเรือสองแคมกันไปเหยียบเรือกันมาก็ในที่สุดทะเลาะกันก็หักกันเองจบ พัง ไปไม่รอด มันก็จะเกิดเป็นธรรมชาติโดยปกติครับไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เมื่อมันเป็นแบบนี้ครับพ่อแม่พี่น้องเราวันนี้เราทำอะไรคือเก็บสะสมเสบียง คือเงินทองเอาไว้ เก็บทุนทรัพย์เราไว้ฮะ เพราะหลังจากการเกิดนะครับสภาวะวิกฤตของประเทศนะครับอย่างถึงที่สุดแล้วเนี่ยเกิด สงครามกลางเมืองขึ้นแล้วเนี่ยนะ สงครามกลางเมืองก็จะคล้ายๆกับนะครับกบฏบวรเดช นะครับตอน หลังจากที่ เจ้าพระยาพหลขึ้นมาแล้วเกิดการก่อกบฏกันขึ้นมากบฏบวรเดชมันก็จะเกิดบรรยากาศอย่างนั้นทหารก็จะเกิดนะครับกบฏขึ้นมาเหมือนกัน จะมีการยึดพื้นที่ที่โคราช นะครับภาคใต้นะครับภาคเหนือ จะมีการประกาศตัวนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะโดนเป็นแซนด์วิชฮะ แต่มันจะต่างกันตรงนั้นตอนนั้นพญาพหลชนะ นะครับบวรเดชแพ้ แต่คราวนี้เนี่ยมันต่างกันเงี้ยสถานการณ์ต่างกันมีการสื่อสารต่างกันมีสภาวะต่างกันคนที่จะแพ้คือประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะถูกรุมกระทืบ แล้วทุกคนก็จะโยนทุกอย่างไปให้ประยุทธ์จันทร์โอชารับผิดชอบผบ.ทร.ผบ.ทอ.ก็จะโยนไปให้ประยุทธ์จันทร์โอชารับผิดชอบ ทีนี้ตระกูลจันทร์โอชาซวย ผมบอกเลยนะฮะ ว่าวันนี้เนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชาคุณมีทางเลือกอยู่ฮะคุณต้องเผื่อหรือเผื่อขาดอยู่อย่างนึงนะฮะ ถ้าคุณยิ่งกระทำกระกาศมากเท่าไหร่ หรือคุณตามไล่ล่ามากเท่าไหร่ให้ร้ายป้ายสีเท่าไหร่กดดันมากเท่าไหร่คุณจะซวยมากเท่านั้นถ้าคุณยังปล่อยให้คน นะครับอีกกลุ่มหนึ่งกระทำกับคนเสื้อแดง นะครับถึงวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ปล่อยคุณนะ แต่วันนี้เนี่ยนะฮะความรอมชอมยังมีฮะ ใครก็แล้วแต่นะครับ ที่กระทำแบบนี้เขาก็ต้องเจ็บฝังใจใครเป็นคนสั่งการ สิ่งที่จะกระทบต่อตระกูลจันทร์โอชาทั้งหมดก็คือเรื่องนี้เนี่ย ที่ผมพูดเนี่ยผมเป็นห่วง นะครับถือว่าเป็นห่วงนะฮะ เพราะยังไงซะฮะคุณจะโดนเต็มเต็ม เป็นหนังหน้าไฟเต็มเต็มสุจินดาคาวประยูรก็โดนเต็มเต็ม บิ๊กบังก็โดนเต็มเต็ม ต่อมาก็เป็นบิ๊กตู่ก็โดนเต็มเต็มเหมือนกัน หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไอ้จอมเผด็จการทั้งหลายไม่ว่าจะถนอมประภาสนะครับ หรือสฤษดิ์ธนรัตน์หรือป.พิบูลสงครามเนี่ยโดนเหมือนกันหมด ขึ้นชื่อหรือชาครับมีเกียรติยศในเชิงเลวทั้งสิ้น ในเชิงที่ประชาชนรังเกียจเดียดฉันท์ทั้งสิ้น ก็ลองคิดดู ไม่มีใครรอดหรอกกับประยุทธ์จันทร์โอชาเอ้ยต้องบอกตรงๆว่าไม่มีใครรอดหรอก มันก็ซัดกันเองแหละครับจนมันพังนะกิเลสคนเนี่ยครับมันหนายิ่งกว่านะครับสิ่งใดๆในโลกของกิเลส แล้วอัตตาของแต่ละคนเนี่ยนะครับมันมาก ความต้องการไม่รู้จบสิ้นของคนเนี่ยมันมากเหมือนประยุทธ์จันทร์โอชาอยากเป็นผบ.ทบ.กระเสือกกระสนทำทุกอย่างทุกทางแม้กระทั่งฆ่าคนเพื่อที่จะให้ตัวเองขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.คุณยังทำเลยครับเพื่อเกียรติยศนี้แล้วคุณคิดว่าคนอื่นเขาจะไม่ทำอย่างนี้ เพื่อเกียรติยศนี้เหมือนกันนะ เขาก็ต้องแลกฮะ ทหารที่เขาอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยที่เขารักประชาธิปไตยเขาก็อยากทำอย่างนั้นเหมือนกันเขาก็อยากขึ้นมาแบบมีเกียรติยศเหมือนกันนะ ก็ไม่คิดต่างจากคุณที่คุณไปรับใช้อามาตย์คุณไปยอมกราบตีนอามาตย์เพื่อที่จะให้เป็นผบ.ทบ.คนอื่นเนี่ยเขามีศักดิ์ศรีมากกว่าคุณเขาจะสู้ล้มคุณแล้วก็จะมาเป็นผบ.ทบ.เอาง่ายๆแค่นี้ แล้วอันไหนละมันกล้าหาญมากกว่ากันอันไหนมันเป็นชายชาติทหารมากกว่ากัน ผมถึงบอกว่าประยุทธ์จันทร์โอชา คุณควรคิด แล้วคุณก็ควรสำนึกได้แล้วนะครับว่าวันนี้ คุณยิ่งไล่บี้ประชาชนเท่าไหร่ คุณยิ่งไล่บี้กระบวนการเสื้อแดงเท่าไหร่ แล้วคุณเอาคนของคุณเข้าไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณอย่าลืมนะครับว่าไอ้สนช.หรือไอ้พวกนักวิชาการสารเลวทั้งหลาย มันอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์มันอยู่กับกลุ่มพลเอกเปรมนะ อย่าลืมนะครับว่ามันอยู่ด้วยกัน เหมือนบิ๊กบังเนี่ยสุดท้ายแม่งก็เป็นหมาหัวเน่าคุณก็จะเป็นหมาหัวเน่าเจกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ พ่อแม่พี่น้องขณะนี้ก็คือตั้งใจแล้วก็ไปร่วมงานนะครับที่จังหวัดนนทบุรี นะครับที่วัดไผ่นะครับที่ เรานะครับร่างของท่านอภิวันอยู่ที่นั่นนะครับก็ไปร่วมกันที่นั่น ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับไปให้มากที่สุดเอาให้ถล่มทลายครับเอาให้ถล่มทลายให้มากที่สุดนะ เอาละฮะคลิปนี้ผมฝากก่อน แล้วก็เจอกันนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอรบกวนว่าคงจะเปิดคลิปนะครับให้พี่น้องนปช EU นะครับแล้วก็พี่น้องที่ฟังอยู่ทั่วโลกขณะนี้เนี่ยฟังคลิปของเมื่อวานนี้ไปด้วยนะครับวันนี้ผมหนุ่มโคราชลาไปก่อนสวัสดีครับ